สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งรถคีบ ทั้งรถคีบทั้งคนคีบละมื้อนี้ ใครอยากได้รถคีบเด้อครับนี่คีบหลัง แสงกึ่งเซอร์วิสเด้อครับนี่เด้อ ผู้ใดสนใจคีบงามคักบ่มีปะบ่มีดามครับมึงปากคีบนี่ว่ามัน ว้ายบ่มีงอมีงังเลย
480,000บ่ขายเอา420,000ครับ
โอ้มื้อนี้480,000บ่ขายเพิ่นนะเฒ่าแก่
ครับผม
ขาย420,000 บาทเป็นรถตัวใด
6,600ที่3เต็มตัว
6,600ที่3 เต็มตัว
ครับผม ครับ
เอกสารซื้อขาย
เอกสารซื้อขายครับผม
ป๊า ดตัว
ยางไม่หนาหลัง
คือเห็ดแข็งแรงครับแต่
ไม่มาตรฐานครับคีบไว้
ป๊าดตัว
ปีเดียวก็ได้ขึ้นด้วย400,000กว่า
ยางหลังไหมโอ้ยยางหลังไหมเลยตัวนี้
ยางหนาหลังไหมครับผม
420,000 บาทผู้ใดสนใจรถคีบหลังนะครับ แบบสวยๆเลยนี่6,600ที่3สามารถมา ลองมาเลือกชมมาขับ ทดลองระบบได้ครับ ไผมาคีบหลังนี่ ยกนี่ขึ้น10 ล้อได้สบายๆเลยเด้อครับเด้อ นี่ มาเบิ่งรถคีบอีกคันหนึง เบิ่งเงาๆครับมื้อนี้เบิ่งเงาๆอันนี้ ตัวนี้คีบแขนคู่ของ KK ครับ ตัวนี้ ผมว่าแม่น KK ไข่เฮงหลีว่ะ กลกิจบ้านโป่ง เป็นคีบแขนคู่ ผู้ใดว่าแขนเดียวบ่แข็งแรงครับนี่มาเอาแขนคู่เลยครับนี่แขนคู่ ข้าน10 ล้อข้านหนา10 ล้อแบบแข็งแข็ง ฮึกฮึกเลยเด้อครับนี่เด้อ ปั๊มหนาพร้อมนี่ ราคาบ่แรงครับราคาบ่แรง นี่ ราคาบ่แรง คันนี้เปิดราคาอยู่280,000มาเลือกมาเบิ่งมาชมกันได้280,000เมื่อตัวนี้280,000บ่
ที่ห้อง32ไว้280,000 ครับ
อ๋อ 280,000 บาทครับ
ต่อรองได้อีกต่อรองได้อีกเอา
เป็นรถสเปคไหน
6,600ที่3คือกัน
6,600 T3
ข้างหน้า10 ล้อด้วยครับเด้อ
ค่าหนานี่
โอ้สุดยอด
ถ้าหักนี่รับเข้ม
โอ้รับเข้มครับกันฮักนี่
รับเข้มถ้าหักนี่ รับประกันเลยว่าแข็งแรงแน่นอน
รับประกันเลยแข็งแรงมาตรฐานเลยครับผม
6,600 T3
เต็มตัวเลย
เต็มตัวเลย
ของแท้เลย
เอกสารซื้อขาย
เอกสารซื้อขายครับผมยางดีเลย
เอกสารซื้อขายอย่างดี
ขีบธุรกิจเนี่ย
คีบกลกิจบ้านโป่งครับผม280,000
บ้านโป่ง
บาท
ต่อรองได้มาก
ต่อรองได้อีก โอ้แน่นอน นี่จอห์นเดีย
ตอนนี้615
5615ครับ
ออกแต่550,000เอาไป400,000พอ
400,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้อีกบ่
โอ้ยอย่าต่อเถอะ
อย่าต่อเถอะติ
ตอนสื่อมากกับล้านตอนสื่อมากกับล้านกว่าผมเด้
400,000บาท อุปกรณ์หน้าหลัง
เยี่ยมทะเบียนภาษีบ่ขาดเนี่ย
เล่มทะเบียนภาษีบ่ขาดนี่ของแท้บ่มีพรบพร้อม
เอาละบอครบ
ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามมาได้ครับ5615 85แรงม้า
ครับผม
2 เพลา
เอา
400,000 บาท
เอาม้วนอุปกรณ์ก่อนติงเอายังก่อน
นี่ละรถ10 ล้อเฮา
10 ล้อมา270
270ตัวแรงครับ
หัวแรง 650,000บ่ขายดอก
โบอินเตอร์ 650,000บ่ขาย
เอาไป570,000พอ
570,000 บาท
ครับผมเกียร์ใส่เอฟ
ใส่งานปกติ
งานปกติแอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำใส่สตาร์ทฟังเสียงมึงนะ ยกดำเดี๋ยววะ
ว่ามันจะได้อยู่เด้ไปเขา
ยกดำโชว์ในเปียง
จำด้วย
กระบะ คางมีเนียม 570,000 บาทครับ
ในดำดำยิ่งไฟฟ้า
570,000 บาท สองเผานะครับ270ตัวแรงคัสซี่ ใหญ่ๆฮึกๆเลยครับนี่เสียงนิ่มๆ
เครื่องนิ่มฟัน เครื่องนิ่มฟันรถเก๋ง
เครื่องนี้ปั้นรถเก๋งโอ้สองเผาใหญ่ตัวนี้ไหม
สองเบ้าไง
มีระบบลากลูกพร้อม
มีระบบลากพ่วงครับ
นี่เบิ้งครับมีระบบลากพ่วงพร้อมเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจโทรสอบถามกันได้ นี่ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ570,000 บาท ต่อรองได้เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ ผู้ใดหาอยู่ครับ บามิเนียม
พรีเมียมครับ
เดี๋ยวยางเบิ้งอ้อมๆกัน คัสซี่นี่บ่มีผุเห็นบ่
หัวเยอะก็สีงามแห้ง
คัสซี่บ่มีผุบ่มีหักบ่มีดาม
บ่มีหักมีดาบก็สีงามสวยจิบเลย เครื่องนิ่มจิบเลยครับ
โอ้ คัสซี่งามอีหลีว่ะ เครื่องนิ่มแห้งว่าเบิ้งถังลมไหม
ได้ยกรับไปเบิ่ง
อย่างดี
นักแอร์เย็นครับ
แอร์เย็นแอร์เย็นยันไข่
โอ้แอร์เย็นเย็นไป มันโซนข้างในงาม
บ่แม่นเย็นจนไข่บ่แม่นเด้
ๆว้ายแม่นยิงไข่เลย
<laughs> เย็นยันไข่
เดี๋ยวไป
งามครับงามเล่มทะเบียนชุดโอนครบเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้รถ10 ล้อ2เพลาเอาไว้ถาแลน อ้อยแลนหินแลนทรายได้หมดครับนี่ บัก270แท้ห่างครับตัวนี้ แท้ห่าง ปั๊มลมกัน270นี่ถือว่า เป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รถใช้งานปกติ ผู้ใดอยากไปแลนหินแลนทรายแลนอ้อย ทักมาได้เลยครับสอบถามกันได้ แดดกระฮ้อนเอา ลองเบิ้ง ยืนตากแดดบาดนี้ ปั๊มลมก่อน โอ้ กระบะงามคักครับนี่ ดำเกษตรเด้อครับ ผู้ใดหาอยู่นี่ งามงามงาม พื้นกระบะยังแจ๋วเลย แจ๋วแจ๋ว
มาตรฐานเลยนะครับผม เอาสักนิดดิ
ดับเครื่องไว้เลย หนวกหู
ดับมอเตอร์ไฟฟ้าจี๊ดจ๊าด ดับเรียบร้อยเลย รถบ่อยล้างครับพี่น้อง
ดับสวิตช์ โอ้ สวยสวยสวยครับ สวย ผู้ใดสนใจนะครับ ดำ
พื้นกระบะดำงามๆ
พื้นกระบะดำงามๆเลยนี่
เออ
โอ้ เบิ่งคัสซีครับ
คัสซีกับบ่ทันล้าง
สวยสวย โอ้
คัสซีบ่ทันล้างครับพี่น้อง เออ
มาเบิ่งกระบะ โอ้ เขาล็อกไว้ติ
ล็อกไว้ครับ ปลดได้เด้
ตัวนี้เท่าใด บ่ต้องปลดมันดอก
บ่ต้องปลดเนาะ เอา
570,000 บาท
570,000 บาท ต่อรองได้หลายครับ
ต่อรองได้ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ
เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ
เออ เอา นะ มาคันนี้บัดนี้
คันนี้
ฮีโน่
ฮีโน่
สองเพลา
สองเพลา
สองเพลาใหญ่
เออ 195 3H สโลกลาง
195 3H เพลาใหญ่
เออ สโลกลาง
สโลกลาง
ครับ เออ
ยกไว้สามมื้อก็บ่ตกนี่
สามมื้อบ่ตกนี่ ยกไว้เป็นอาทิตย์แล้ว
เออ ยกไว้เป็นอาทิตย์แล้ว ผู้ใดหารถเด้อครับ หารถดำไว้ใช้งาน ดำดิน ดำหิน ดำทราย รถแล่นอ้อย
ตะกี้ฮ้อง 390,000 400,000 มื้อนี้เอาไป 350,000 พอ
350,000 บาทครับ มื้อนี้
เออ สิไปใส่หนี้ ธ.ก.ส.
เออ
ธ.ก.ส. เล็งไหม
นั่น
เออ โอ้ แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำ
อันนี้เกะตัวนี้ด้วยครับ
เกะทางใต้มัน
เออ โอ้
195 หางแท้บ่
นะครับ หางแท้
สวยงามครับ สวยงาม ผู้ใดหารถดำไว้ใช้งานเด้อครับ
350,000 พี่น้องด่วนเลย
350,000 ด่วนๆ ครับ
หัวบาง ด่วนๆ ป่องๆ แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำๆ
หัวบาง
ขึ้นบ่ได้แต่กกไม้
ขึ้นบ่ได้แต่กกไม้ โอ้
เออ กกไม้ล้มกาสิขึ้นได้ <laughs> สโลกลางพร้อมเด้อ
สโลกลาง
ขึ้นบ่ได้แต่ต้นไม้
เออ 390,000 บ่ขาย มื้อนี้ไป 350,000 พอพี่น้อง
350,000 บาทเด้อครับ
ครับ
มาฮอดมาถึงมาคุยกัน
เออ ครับผม
เอาไปแพ็คมักแท้บ่
มักแท้มาคุยกัน
มาเบิ่งอันนี้อีกบาทนี่ ถังน้ำมัน รถถัง ผู้ใดอยากได้รถถังนี่ ไปชายแดนกำลังมา
เออ มา พร้อมรบไปได้นี่
พร้อมรบแล้ว มีอะไรอยู่นี่ ขายมื้อเล่นบ่นี่
ขายเบิดครับ
โอ้ ผู้ใดอยากได้ บาอ้อย บาอ้อย
บาอ้อย มันใกล้สิตัดอ้อยแล้ว
โอ้ ใกล้สิตัดอ้อยแล้ว เซาขายแล้ว
เออ มันสิจ่อแล้ว
อันนี้ถังจักบาทครับ
ถังน้ำ 10,000 ลิตร
10,000 ลิตร
ตะกี้ฮ้อง 50,000 เอาไป 40,000 เอา
40,000
เออ
เอา อันนี้เกียร์หยัง
อันนี้ผู้ใดอยากได้เอาไปเฮ็ดเกียร์กลาง เฮ็ดแท่นสโลว์
เออ
5,000 บาท เอา
5,000 บาท
ตะกี้ฮ้อง 15,000 ไป 5,000 พอมื้อนี้
5,000
เออ
แท่นนี่หยังนั่น
อันนั้นแท่นพวงมาลัยหยังผู้นั้น เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันบ่ฮู้ว่าของอิหยัง คางหมู
คางหมู รถฟอร์ด
คางหมูรถไถฟอร์ด คันซื้อเก่านอกกะ คันซื้ออันนี้ของนอกเด้อครับ
เออ เออ
คันซื้อของไทยกะอันละ 9,500 10,000 72,000 เอาไปอันละ 6,500 พอ
6,500
เออ
เอา อันนี้รถถัง
นี่ถังน้ำ
ถังน้ำ
ถังน้ำ
10,000 ลิตร
10,000 ลิตร พร้อมใช้เลย
เออ
ถังน้ำ 10,000 ลิตรพร้อมใช้ เอาไป 70,000 เอา
70,000 บาท
ครับผม
อันนี้เครื่องฝังปุ๋ย
อันนี้เครื่องฝังปุ๋ย 35,000 ซื้อมา
โอ้ ของใหม่ตัวนี้ไหม
ซื้อมา 65,000 68,000 บ่ทันได้ใช้งานพอ
เออ
50 ไร่เลย
เออ
เอาไป 35,000 พอครับ
35,000 บาท
ครับผม
อันนี้คาด
คาดสปริง
คาดสปริง
บ่ทันได้ประกอบ ประกอบให้พร้อมเรียบร้อย พร้อมใช้ 25,000
25,000
ริปเปอร์
ริปเปอร์ ฮึกๆ หนาๆ
เออ ซื้อมาแสนกว่า ไป 55,000 พอ
55,000 บาท
ครับผม นี่เอาแบบรัวๆ ไปเลย
อันนี้ผานสี่
ผานสี่ไคยังดี
ไคยังดี
คัดท้ายบ่มี ใบยังดี
เออ
ลูกปืนยังแน่น โครงก็ถือว่าสภาพพอได้ คันแม่นของสภาพดีมันก็ 4-5 หมื่นเนาะ เอาไป 25,000 เอา
25,000
ตัวนี้ฮ้อง 45,000 ไป 40,000 เอา
ไคยังดี
ไคยังดีกันโครงสี่
โครงสี่ผานสาม
ครับ แต่ว่าหญ้าขึ้นท่วมไปละ
เท่าใดก่อน
ฮ้อง 45,000 ไป 40,000 ถ้วนตัวนี้
40,000 ถ้วน
ตัวนั้น 25,000
เออ เครื่องปลูก
เครื่องปลูกสีกำแพงแสน ถาดใหญ่ขึ้น
ถาดใหญ่
ใส่รถสำหรับ 60 แรงขึ้นไป
เออ 60 แรงขึ้นไป
เอาไป 40,000 ถ้วนเนาะรถอย่างเดียว
40,000 ถ้วน
รถ
นี่ฝนมันตกดูหญ้ามันเลยเกิด
หญ้า อุปกรณ์ด้านหน้า CMT เด้อ
อุปกรณ์ด้านหน้า CMT
สภาพหักบ่มี แม่นครบชุด พวกปั๊ม คอนทองคอนโทรลครบเบิด
บ่มีหักบ่มีดาม
20,000 บ่ขาย เอาไป 13,000 พอ
13,000
เออ เอา
โรตารี่
โรตารี่พร้อมย่อย
พร้อมย่อย
เออ 15,000 พอ เอา
เมตร 80
เมตร 80 15,000
15,000
ครับ ไปซื้อของใหม่ 60,000 กว่า ไป 15,000 พอ เครื่องฝังปุ๋ย
เครื่องฝังปุ๋ยของใหม่เด้อครับ
ของใหม่บ่ได้ใช้
อันนี้ของใหม่แท้
บ่ทันได้ใช้งานเลย
เออ ซื้อมาบ่ทันได้ใช้เลย
ถังสแตนเลสครบเบิด
ใส่รถ
ซื้อมา 28,000 ขาดทุน 3,000 25,000 เอาไปเลย
25,000
ครับ
ใส่รถ 30
ใส่รถ
40 แรง
27 แรง
27 แรง
24 27
เออ อันนี้ถัง
อันนี้ถัง 10,000 ลิตร
ถัง 10,000 ลิตร
เอาไป 39,000 พอ เอา ตัวนี้
39,000 ต่อรอง
ฮ้อง 45,000 ไป 39,000 เอา
เออ เนี่ยคอกนั่นดินั่น
คอกนั่นกะ
เอาไว้ก่อน ไว้ใส่ติ
เอาว่าสิไว้ใส่ขนอ้อยไหม คือบ่ คันพี่น้องอยากได้ก็มาคุยกัน เอาไป 20,000 เอา
20,000 โอเค
เออ ของงามๆ เลยดิ เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
ครับ เอา
ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ